สวัสดีค่ะ วันนี้พาพามาเก็บเห็ดนะคะ มากับเพื่อนๆค่ะ ไปดูซิว่าจะมีหรือเปล่าค่ะ อันนี้ก็คือเป็นป่านะคะ
โอ้โห เจ็ดดอกนะคะ อยู่ที่เดียวกัน หมานหมานค่ะหมานหมาน หาต่อค่ะ หาต่อ
ที่คนที่เราไม่เห็นเขาเอาไปก่อนเราใช่ไหม
อืม
อืมนี่กำลังอร่อยรุ่นนี้
อืม เตอร์รออีกวันหนึ่งบานแล้วเนี่ย
บานบานมันก็จะประมาณนี้
อืม
จะเอาไหมล่ะเนี่ยรุ่นนี้
เอาไปเลยเอาไปเลย โอ้โหนี่หนึ่งดอกนะคะ
เห็นไหมคะ โน่นอีกดอกหนึ่งจ้ะเห็นไหม โผล่ขึ้นมา
เมื่อกี้หนูก็อยู่แถวๆนี้แหละ
อ้าวตาแก
นั่นไงอยู่ตรงนู้นไงอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้อยู่ตรงนู้น
ตาแก ตาแกนี่หากินเลยให้หากินเลย
<laughs> นี่นะคะดอกนี้
เออ ปิด ปิด ปิดความชั่วร้าย
หาจนตาจะหลุดแล้วนะคะเนี่ย
วันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะแต่ว่าเราก็มาแบบว่าเงียบๆกัน ก็โอเค
วันนี้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ ไหนดูสิ
เรายังไม่ได้ไปไปป่าไปไปป่าเรายังไม่ได้ไปดูป่าสน
ก็พอกินนะ โมโมมิมิ
จ้า ก็แบ่งกันไปแกงกันพออยู่ แบ่งกันไปแกงก็ได้อยู่แกงคนละถ้วยใหญ่ๆอยู่ ยังหาไม่ทั่วยังหาไม่ทั่วนี่เพิ่งจะครึ่งนึงเอง
อืม
เพิ่งจะครึ่งป่า
เจออีกดอกหนึ่งนะคะโอ้ยหายากวันนี้
อืม
<laughs> วันนี้หายาก
ขนาดว่า <laughs> มันเกิดตามร่องน้ำตรงนี้
มันเกิดทางร่องน้ำนะคะ มันมาเกิดที่ใหม่เรื่อย
เออมันเกิด
เจออีกแล้วนะคะคู่แฝดค่ะ
ไหนแหละเมื่อกี้แกก็นั่งเอาซะแบบว่า
แล้วก็นี่
เออสี่ดอกเนาะแม่
ฮะอันนี้อีกหนึ่งดอกค่ะแล้วก็ข้างๆดอกค่ะ
เออสวยสองดอกนะเห็นไหมสวยมาก
เจอหกหกดอกติดต่อกันเลยนะคะหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก
อืม
เจ็ด
อุ้ยงาม
ตรงนี้ตรงนี้เจ็ดดอกนะคะ
อุ้ยงาม หนึ่งอุ้ยเนี่ย
<laughs>
สนุกเก็บเลยวลิดา มันโผล่
เอาไม่เก็บเหรอตัวอันนู้นอะ
เอาก็เก็บดิแกก็เก็บ
เก็บดอกนั้นนะ
ที่จะไปดู
นี่ก็อีกดอกนึงนะคะ สวยๆ โอ๊ยขาแน่นสวยงาม
แน่น อืมถ้ามันอยู่นนนๆเนี่ยเนินๆเนี่ย
อืม
ขามันจะแน่นถ้ามันอยู่ตามร่องน้ำอะขามันก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่
น้ำเยอะเกินไป
อืม แน่นมาก
โอ้โห ขาแน่นนะคะ นี่ก็อีกอยู่ใกล้ๆกันกับเพื่อนกัน
มีเพื่อนก็มีเพื่อนอืมจะได้ไม่เหงาค่ะ
มีเพื่อน เออเกิดมาด้วยกันไม่เออเกิดมาคนเดียวไม่ได้
เดี๋ยวเดียวไม่ได้เดี๋ยวเหงาแย่เลย
<laughs> อันนี้ก็เป็นลูกมันนะคะ เก็บไว้คราวหน้าเดี๋ยวจะ
จ้ะ คราวหน้าก็เสร็จฝรั่งนะคะ
เออ <laughs> คราวหน้าก็เสร็จฝรั่ง โอ้ดอกใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้ย ขนาด
โอ้ตรงนี้มีห้าดอกนะคะหนึ่ง
ไก่บ่เอามาพร้อม
โอ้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 ยัง
สงสัยเจ้าที่สิมักเข้ามือนี่
สอง
เอา
บ่มันพากันเอากรรไกรมา
บอกคนได้เดี๋ยว
ส
ตัดอัน
บอกคนได้เดี๋ยวมันสั่ง
าม
มันเอากรรไกรมาถาง
สี
ไปเอามีด่มาเลยผ้าแห้ง
ปลาให้กู กูสิให้มันดอกก็ติ นี่ตัวมันผ้าลากลูกมันมาดิ
มีห้าต้นเหรอ
ฮะนั่นน่ะพี่ใกล้เท้าพี่เกดใช่ปะอยู่กับพี่เน่อะพี่เน่เก็บอยู่
อ๋ออ๋อ อ๋อจ้ะ
โอ้ขาบ่ค่อยแน่นปานใดค่ะ ใบก็กินได้ขานิ่ม ขาบ่แน่น
หนูก็ไม่ได้เอาเอ้ยพี่ก็ไม่ได้เอามา
ไม่ใช่เหยียบอันเล็กๆแล้วบอก
ให้ดูหน้าตามันหน่อย เออมันก็มันกำลังขึ้นแล้วเนาะ
ยังสวยเลย เอาพี่เกดในฐานะที่พี่เป็นคนสวย
นั่นแหละใส่ไป
เอาให้
พี่พี่
เห็ดล่มได้หมดแล้ว <laughs> เละหมดแล้ว มันก็คือสิบ่มีไผเข้ามาน่ะพี่จิ๋ว
ค่ะเห็ดสะอาดดี
ใครสิเขามาเนาะอ้าวลืมปกไว้ นอกจากชะนีไทยแล้วก็คือ เขาก็คือสิบ่อันนี้ดอก ฝรั่งเขาก็ดูแค่รอบๆนอก
อืมฝรั่งก็คงเขาไม่เข้ามาหรอก
สงสัยต้องได้ตัดดู
ตัดเลย
ออกแล้ว มันแห้งแล้วพอมันแห้งกลัวมันสิ
เอาเหรอ โอ้ไม่รู้โอ้ยถ้าเกิดมันบานมันบานใหญ่เลยนะ
โตขึ้นมา อืม
มันบานแล้วเลย
เนี่ยอันนี้อร่อย
เอาเอาตัดตัดหน่อยนึง
ได้อยู่
เขาจะรู้ว่าเรามามาลำบาก
เขาด่าจำ ไม่ได้จ้างให้ไปมุดเด้
ของพี่ไปปะ คุณค่ะน่ารักจังเลย
น่าจะมีอีกนะ ลองมองดีๆเออนี่ไงนี่ไงตรงหน้าจริงๆด้วย
เออ อีกดอกหนึ่งค่ะตุมุตุมิ
เออช้างปลาเลย
เข้ามาเข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถางปลาให้สาวๆนางก่อนเดี๋ยวมัน
ขาได้ปะ
ได้อยู่
อืมแน่นอยู่ อืมสวยสวยสวย
สะอาดอยู่
คิดว่าน้อยมากกว่านะ
ขนาดเราระมัดระวังเราก็ยังเผลอๆเรายังเสี่ยงเลยเนาะ
อืม เอา
ป้าเฮ็ดเพิงแดงแล้วนะมาดูเห็ด
โอ้ยงามงามงาม
มาเถอะบ่บังเห็ดเพิงหมวกสมที่ระเบิงขา
อ่าฮะงามโอ้โอ้แต่แต่ถ้าเกิดเห็ดแดงขึ้นก็เริ่มแล้วแหละ
ก็ยังว่าอาทิตย์ที่แล้วน้องมานได้สองดอกที่นี่
อืมได้ทั้งดอกตรงนี้
แล้วก็ พอมัน พอขึ้นอาทิตย์นี้ดูขึ้นเต็มเลย
อืมอืม
ไม่สองดอกเห็ดผึ้งขาลายนะ
อ๋อสองดอก
เงียบ เงียบ ไปรุ่นดอกสองดอก สามดอก
เก็บได้ยังคะ
เก็บได้แล้วค่ะ
ดูอุ้ย พี่มันจะได้เห็นโอ้ย
เออวันนี้มันสวยดี
อ้าว อ้าวนี่ลูกมันเหรอตายแล้วพี่โดน
เออลูกมัน
โอ้ยอ้าว
อืม
โดน
มันยังอ่ะ แล้วก็ต้องนั่งแล้วก็เขาเอิ้นยังล่ะ
อันนี้เห็ดส้มนะคะ
ต้องซ่องดิ
อืม
แบบโคตรแน่นเลย
หมกส้มขาลาย กับเอ่อเห็ดผึ้งอันไหนอร่อยกว่ากันคะ
อร่อย อันนี้ขาแน่นแล้วก็อร่อยเด้งเด้งกว่า
อืม เด้งเด้งอืม
เด้ง กรุบกรุบ
เด้งเหมือนลูกชิ้นแชมป์
กรุบกรุบ